สวัสดีครับเพื่อนๆ PTomAllstar วันนี้พี่ก็จะมาช่วยเพื่อนของเราในการเก็บพ่อเบจิต้ากันนะครับผมก็เห็นว่าขาดประมาณ แปด ตัวนะครับผมก็จะสามารถ Evolution เป็นคูลเลอร์ได้แล้วนะครับผม สำหรับการมาเล่นของพี่นะครับ พี่เน้นว่าได้มาเล่นกับพวกเรานี่ก็คือความสุขของพี่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ขาดวัตถุดิบอะไรต่างๆนะครับผมก็มีจังหวะก็มาเก็บพร้อมกันกับพี่นะครับผมส่วนช่วงเวลาอื่นที่พวกเราเข้ามาเล่นอยู่แล้วไม่ได้เจอพี่นะครับผมก็เข้าไปเล่นในเซิร์ฟปกติแล้วก็เก็บกับเพื่อนๆกันได้เลยนะครับผม สำหรับในเซิร์ฟวี PTomAllstar ที่พี่นัดหมายพวกเราไว้ช่วงประมาณสักสองทุ่มนะครับผมถ้าเข้ามาแล้วเจอภารกิจเดียวกับที่พี่เข้าไปเก็บพวกเราก็กระโดดเข้ามาจอยกันได้เลยนะครับผมแต่ในการเก็บภารกิจของเรานะครับจะเข้าไปเล่นกันได้ประมาณแค่แปดคนนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่เหลือเราก็รวมกลุ่มกันไปเก็บภารกิจอื่นรอก่อนได้เลยนะครับผมแล้วจังหวะพี่ออกมาแล้วเราค่อยมาเล่นด้วยกันนะครับผม ก็จะเน้นคูลเลอร์ก่อนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใกล้จะได้คูลเลอร์แล้วนะครับขาดวัตถุดิบอยู่ ห้าหก ตัวนะครับผม ไม่เกิน สิบ ตัวแบบนี้นะครับผมก็มาเก็บกันให้ได้กันไปเลยนะครับผมเราได้คูลเลอร์แล้วเราจะได้ไปช่วยเหลือเพื่อนกันต่อนะครับผมส่วนภารกิจอื่นๆนะครับผมมีจังหวะเราก็เก็บได้เลยนะครับผมพี่จะเน้นการเก็บแบบ ภารกิจที่เสร็จแบบ สองสาม รอบแล้วเราสามารถผ่านภารกิจนั้นไปเลยนะครับอย่างเช่นการทำคูลเลอร์นะครับผมการเก็บ raid เงานะครับมูอิจิโร่นะครับผมเราก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผม หรือจะเป็นเซลล์นะครับผมถ้าเพื่อนขาดตัวเซลล์หรือเบอร์สิบแปดนะครับผมเหลืออีกแค่ประมาณสองด่านจะผ่านแล้วแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็บอกนะครับผมภารกิจเหล่านี้พี่เน้นมากๆเลยนะครับผมอยากให้พวกเราผ่านกันให้ได้นะครับผมเราจะได้มี unit ใหม่ๆมาช่วยเหลือกันนะครับผม ส่วน unit อื่นก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคาตาอุรินะครับจะเป็นเบชิต้านะครับผมจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับผม เพื่อนๆที่จะผ่านแค่ สองสาม ภารกิจนะครับเล่นด้วยกันแค่ สองสาม รอบแล้วก็จะสามารถจบภารกิจนั้นไปได้ก็บอกพี่นะครับผมเราก็จะได้เข้าไปเก็บด้วยกันนะครับผม วันนี้ก็รับปากเพื่อนไว้นะครับผมว่าให้มาเก็บผลไม้นะครับผม น้องจีโน่ก็ถามนะครับแล้วหน้ากากผมนะครับผม พี่จะเน้นว่าเราคุยกันไว้ว่าจะไปเก็บอะไรนะครับผมก็จะไปตามนั้นนะครับผมหลังจากเก็บพ่อเบเสร็จว่าจะมาเก็บผลไม้ต่อก็จะมาเก็บผลไม้ให้เสร็จนะครับผม แล้วเสร็จจากนี้เสร็จนะครับผมเราจะไปเก็บหน้ากากต่อก็บอกนะครับผมก็ไปสะสมนะครับผมแต่ถ้าเราขาดเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นสิบสี่ชิ้นแบบนี้นะครับคือยังไม่ได้เก็บกันเลยนะครับผมต้องขอความร่วมมือว่าสะสมกันไปก่อนนะครับสองรอบสามรอบนะครับยิ่งหน้ากากนี่เล่นได้รอบละหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับผมค่อนข้างจะนานมากๆนะครับผมและน้อยคนก็ไม่ผ่านด้วยนะครับสำหรับหน้ากากนะครับผมพี่ยังไม่มีความสามารถที่จะโซโล่ได้นะครับสำหรับหน้ากากนะครับผม พี่ลองไปโซโล่หลายๆ raid ตามที่พวกเราขอมานะครับผมพี่ก็ไปเล่นนะครับผมผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับผมแต่ที่ผ่านนะครับก็ใช้เวลานานมากนะครับกับการโซโล่นะครับผมก็มองว่าถ้าเราจะเก็บจริงๆนะครับและเราไม่รีบนะครับเรามาเก็บด้วยกันดีกว่านะครับสนุกกว่าเร็วกว่านะครับผม และพี่ลองเข้ามาเล่นนะครับผมทั้งไปเล่นในเซิร์ฟนอกแล้วก็มาเล่นในเซิร์ฟวีของพี่เองนะครับผมพี่มองว่าการเข้ามาเล่นในเซิร์ฟวีของพี่ในช่วงเวลาที่เรานัดหมายกันนะครับผมแล้วเข้าไปเล่นด้วยกันนะครับเก็บได้เร็วกว่าข้างนอกนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาด้วยกันในเซิร์ฟวีพี่แล้วรวมกลุ่มกันเก็บเลยนะครับผม เมื่อคืนก็เก็บกันจนหมดนะครับไม่มีเพื่อนของเราต้องการทำภารกิจอะไรแล้วนะครับผมก็เลยชวนมาเก็บพ่อเบจิต้าให้กับรหัสใหม่ของพี่นะครับผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สร้างรหัสใหม่ทำรหัสใหม่มาเล่นนะครับผมพี่แนะนำเลย เล่นรวดเดียวให้เลเวลเกินหนึ่งร้อยสิบห้าไปเลยนะครับแล้วไปโลกที่สามสุ่ม unit มาเล่นเลยนะครับผม รหัสนี้พี่ก็ทำทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ค้างอยู่ที่ประมาณเลเวลเจ็ดสิบนะครับผม สร้างรหัสขึ้นมาเพื่อจะให้รหัสหลักไปเล่นกับ unit ที่มีเลเวลต่ำกว่าเจ็ดสิบนะครับผม เมื่อเลเวลเกินเจ็ดสิบไปแล้วก็หยิบจับมาเล่นบ้างนะครับผมก็เล่นมาจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมก็ไม่มี orb อะไรเลยนะครับผม ฉะนั้นเพื่อนๆที่ทำรหัสใหม่นะครับไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องเก็บ orb เก็บภารกิจอะไรนะครับผมเล่นรวดเดียวให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้าไปเลยนะครับให้ถึงโลกสามเลยแล้วค่อยไปย้อนเก็บนะครับผม วันนี้พี่ก็ชวนพวกเรามาเล่นกันสนุกสนานนะครับผมออกมาว่าจะให้กล่องเป็นของรางวัลนะครับผม ออกมาก็มาเจอน้องเมเซอร์คนเดียวนะครับผมอีกสองคนไม่เจอนะครับน้องคามุยกับน้องห้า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 วายนะครับผมก็เดี๋ยวเจอพี่ในเซิร์ฟแล้วก็ขอด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะให้รางวัลนะครับผมที่มาเล่นด้วยกันนะครับผม ว่างเว้นก่อนนอนก็มาเก็บ orb นิดนึงนะครับผมก็มาไล่เก็บ orb ตั้งแต่ officer นะครับผมแล้วก็มาเก็บ orb ระเบิดนะครับผม ก็มาเจอเพื่อนของเราเข้าไปอยู่นะครับผมแต่พอเข้ามาเล่นจริงๆแล้วเหลืออยู่คนเดียวนะครับสงสัยน่าจะมาเก็บคนเดียวนะครับเห็นเราเข้ามาก็เลยออกไปนะครับผม ก็สบายๆนะครับผมหลังจากมี unit ดีๆแล้วนะครับจากการสุ่มนะครับผม เราก็นำมาย้อนผ่านแบบสบายๆมากๆเลยนะครับผมก็ได้ orb ระเบิดไปนะครับผม แล้วก็ orb ลดเงินนะครับผมก็ไปเก็บสักหน่อยนึงนะครับผมเดี๋ยวว่างๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บ orb ไฟนะครับผม เอาแค่ orb ลดเงินก็พอแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาเจอเพื่อนเราเข้ามารออยู่แล้วนะครับผม ก็ขอจอยด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ไม่ยากอะไรนะครับ orb ลดเงินก็ใช้ตัวที่ตีแอร์เป็นหลักนะครับศัตรูที่มาทางอากาศค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ก็พี่ได้เอสมาแล้วก็วางเอสเลยนะครับ damage เหลือๆเลยนะครับผม ก็ปั๊มเงินวางเอสไปเรื่อยๆนะครับผมก็สามารถผ่านได้แบบสบายๆนะครับผม น้องนี่ตั้งชื่อว่า Noob to Pro หรือเปล่าครับ เอ เอส ที ดี นะครับ Allstar Tower Defense นะครับผม เอ ดี นะครับผม ก็น่าจะเป็นรหัสที่ทำขึ้นมาเพื่อจะ เล่น Noob to Pro นะครับผม ก็ขอเล่นด้วยแล้วกันนะครับผมก็ผ่านออฟลดเงินกันแบบสบายๆนะครับผมก็ได้ออฟไปใช้กันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆใหม่ที่ทำรหัสนะก็แนะนำเลยนะครับว่าเราเล่นแบบไปเลยนะครับไม่ต้องไปเน้นออฟเน้นอะไรเลยนะครับผมก็เน้นเลเวลให้สูงๆไว้ก่อนไปถึงโลกสามก่อนนะครับผม เดี๋ยวโค้ดใหม่ๆมาในช่วงหลังนี้ก็จะมีเลเวลในการ request ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเน้นเลเวลเราสูงๆไว้ก่อนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ทอม Allstar ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเล่นเกม Allstar Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับผมและเดี๋ยวเรามาพบกันในเกมนะครับวันนี้พี่ทอม Allstar ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ